ก็สวัสดีนะครับ เมื่อกี้ประชุมเสร็จแล้วก็ทานข้าวในระหว่างทานข้าวก็หารือในเรื่องรายละเอียดเบ็ดเตล็ดต่างๆนะครับกับบรรดารัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี ก็ขอใช้เวลาแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวลงมาหน่อยพบสื่อต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ต้องส่องกระจกดูตัวเองก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงก่อนลงมาใช่ไหม ให้มาดูผ่อนคลายนะครับไม่งั้นก็เครียดลงมามันก็เจอพวกเราบางทีก็หงุดหงิดเกินไป ติดที่สายทหารเนี่ย นะ เป็นผู้บัญชาทหารเนี่ยวันจันทร์เนี่ยต้อง ทำหน้าหงุดหงิดไว้ก่อนเพราะว่ามันจะได้เรียบร้อยทั้งอาทิตย์ลูกน้องก็ได้อยู่ในระเบียบ นะถ้าโมโหวันจันทร์อีกทีไปโมโหวันพุธอีกทีไปโมโหวันศุกร์ มันก็จะเรียบร้อยเสาร์อาทิตย์ด้วยมันก็เลยติดนิสัยมาวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเป็น คนของประชาชนแล้วใช่ไหมคนประชาชนก็คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากตั้งตั้ง ตั้งให้ผมเป็นผมก็เป็นได้หมดนั่นแหละนะเพราะวันนี้ผมทำหน้าที่เพื่อประชาชนนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่มายืนอยู่ตรงเนี้ยนะจะมาด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ยขอให้ไปดูเจตนารมณ์ความมุ่งมั่น ในการที่จะทำให้ประเทศไทยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะก็ผมคิดว่าใครที่ที่มุ่งมั่นอย่างนั้นมันก็เหมาะสมในการที่จะเข้ามาการบริหารในอนาคตต่อไปที่ไม่ใช่ผมนะผมพูดถึงการเมืองต่างๆในวันหน้าอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องอีกนะ ใจเปล่าเออ นะก็ดูทุกคนนั่นแหละที่เขามุ่งมั่นจะเข้ามาแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองก็ดูแลเขาสนับสนุนเข้าไปนะครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะ คนไม่ดีเราก็ต้องรู้ว่ามันไม่ดีอย่างไรนะครับมันอาจจะ ดีกับบางกลุ่มไม่ดีกับบางกลุ่มในทำนองเนี้ยต้องไปเลือกเอาให้ดีนะเพราะเป็นหน้าที่ของท่านไม่ใช่ของผม คราวนี้ประเด็นที่ถามมานะครับในเรื่องอะไรล่ะเรื่อง เอาละความคืบหน้าของอดีตนายกรัฐมนตรีก็ผมยังไม่ได้รายงานเป็นทางการเลยนะ คือเรื่องเหล่านี้ในกรณีที่ไปต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีการสอบถามผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศถ้าเขายังไม่ตอบมาก็เขาก็ยังไม่ยืนยันถึงแม้ว่าจะการพบปะพบเห็นในคลิปเคลิบอะไรต่างก็ตามผมถือว่าการทำงานของราชการเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของของตัวบทกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ยืนยันมาแล้วในส่วนของขั้นตอนต่างๆเรื่องคดีความผิดต่างๆก็เป็นเรื่องของตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเมื่อได้รับการหลักฐานการยืนยันที่ชัดเจนนะและที่ผ่านมาเราก็ต้องดูที่ว่าเราเคยได้รับการส่งตัวมาสักเท่าไหร่ มันมีอยู่แล้วนะที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้รับอะนะเพราะเป็นเรื่องของเขาเองเขาก็มีการพิจารณาของเขานะเราขอไปก็ได้แต่จะให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม มีเหตุมีผลของเขาเองนะครับก็ค่อยๆทำกันต่อไปนะครับไม่ได้ไปปล่อยปละละเลยใครทั้งสิ้นนั่นแหละนะครับ เรื่องที่สองเอ่อนักการเมืองจับมือกันสกัดนายกคนนอกสกัดใครยังไม่รู้เลย ใช่ไหม เห็นว่าไปเป้าไปเป็นผมอยู่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีคนอื่นอีกเลยหรือนะไปไปดูคนอื่นหน่อยนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของผมเองนั้นผมก็ก็ทุกอย่างมันก็ไปไปตามกฎหมายตัวบทกฎหมายนั่นแหละครับวันหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ยังไม่ทราบนะก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายลูก นะเราอย่าไปกังวลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วหรือพอกฎรัฐธรรมนูญออกมาแล้วต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นี่เราไปคิดกันเองหรือเปล่า นะก็ฝากกันช่วยคิดด้วยแล้วกันนะครับอย่าอย่าทำให้ทุกอย่างมันเสียเวลาเลยเพราะวันนี้เรากำลังทำงานอยู่นะครับ การเมืองก็เรื่องของการเมืองก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องของการแก้ไขประกาศปปชผมสั่งการไปแล้วว่า ก็ไม่ใช่เรื่องที่มีความจำเป็นนะครับที่จะไปเพิ่มวงเงิน สามพัน บาทอะไรก็ไม่จำเป็นหรอกครับนะ เพราะยังไงวันนี้ เวลาไปต่างประเทศอะไรเขาให้มามันก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเกิน สามพัน ไปแล้วเนี่ยมันต้องรายงานแล้วก็ส่ง หน่วยต้นสังกัดหมดของผมก็ได้รับมาอะไรมาก็ส่งสำนักนายกเขาเป็นคนกลั่นกรองเขาเก็บไว้หมดนะครับที่เอามาโชว์อยู่ตาม อะไรตาม ที่ทำเนียบก็มีในตู้เตอร์อะไรพวกนี้อยู่ในบัญชีเยอะแยะหมดนะครับ ในกรณีที่ของมีมูลค่าเกินนะก็รับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เรื่องต่อไปคดีรถหรูอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมองในหลายประเด็นด้วยกันนะ ประเด็นแรกคือก็เกี่ยวกับเรื่องผู้ประกอบการใช่ไหมครับมันมีทั้งผู้ประกอบการที่เป็นตัวแทนบริษัทโดยตรงกับผู้แทนที่นำเข้าโดย grey market นะซึ่งมันต้องสร้างความเป็นธรรมให้กับเขาตรงนั้นเพราะต้นทุนมันต่างกัน อันที่สองก็ไปดูแลผู้บริโภคนะครับผู้ที่ซื้อไปแล้วถ้าซื้อด้วย รู้ว่ามันไม่ถูกกฎหมายอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายนะครับในกรณีที่ซื้อมือสองมือสามมือสี่มือห้าซึ่งก็ไม่รู้ว่ามือหนึ่งมันซื้อถูกกับผิดมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการซื้อของเหล่านี้นะครับว่าทำให้มันถูกต้องซะการเสียภาษีมันตรงกับรุ่นรถหรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นวันนี้ก็คือการปลดล็อกต่างๆให้ได้ตามกฎหมายนะครับเพื่อจะทำให้ธุรกิจนี้มันสามารถเดินหน้าต่อไปได้เกิดความเป็นธรรมทั้งผู้ประกอบการผู้บริโภคทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ทราบว่ามีรถจำนวนมากนะครับที่ที่ติดในเรื่องนี้อยู่จะทำยังไงก็ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายภาษีต่างๆจะทำยังไงนะครับแล้วรัฐบาลจะก็จะได้เงินจากตรงนี้มามากพอสมควร ภาษีเหล่านี้แล้วคนบริโภคก็จะสบายใจแต่อันนี้ต้องใช้กฎหมายทั้งหมดนะครับไม่ได้ไปเอื้อประโยชน์ให้กับใครนะ เรื่องกรณี แก้ปัญหาดิจิทัลเหล่านี้ก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับฝ่ายกฎหมายกำลังดำเนินการอยู่เราก็เห็นใจเข้าใจนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ทั้งผู้ประกอบการผู้ชมส่วนราชการต่างๆมีความคิดเห็นที่ที่ตรงกันที่สามารถจะปลดล็อกปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้นี่ไงคือการปฏิรูปแล้วล่ะนะ คือการแก้ปัญหาเดิมที่มันมีปัญหาอยู่กันทั้งหมดอย่าลืมว่าเรื่องผู้ประกอบการดิจิทัลมันเกิดมานานแล้วนะวันนี้ก็ต้องมาตามแก้กันตรงนี้แหละนะครับตอนแรกก็ทุกคนก็คิดว่ามันจะมีรายได้ดีต่างๆก็แข่งกันประมูลไปอะไรไปเสร็จแล้วปรากฏว่าท้ายสุดแล้วมันก็ขาดทุนทั้งส่วนใหญ่เพราะว่า สปอนเซอร์มันก็มีเท่าเดิมใช่ไหม เนี่ยมันเลยทำให้เกิดปัญหานะครับ ก็ต้องเห็นใจนะซึ่งกันและกันแล้วก็เห็นใจรัฐบาลด้วยก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องตามครรลองคลองธรรมตามกฎหมายนะครับแต่รับว่าจะพยายามแก้ปัญหาให้นะครับ ไม่งั้นธุรกิจมันก็จะแย่ลง เรื่องต่อไปในการประชุมกรอบ ผู้นำกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างที่ผมจะไปวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็มีสมาชิกที่จะไปร่วมกันพิจารณาหลายๆประเด็นด้วยกันสิ่งสำคัญก็คือเรื่องการบริหารจัดการแม่น้ำร่วมกันอย่างยั่งยืนนะครับเรามีคณะกรรมการอยู่แล้วจากหลายประเทศสี่ประเทศบ้างร่วมกันคราวนี้ก็ต้องไปดูที่ว่าจะบริหารจัดการน้ำอย่างไรเพราะบางทีต้นต้นน้ำมันมาจากไกลโน่น มีเขื่อนมาอะไรตลอดตลอดทางมาเพราะฉะนั้นประเทศที่อยู่ทางท้ายน้ำก็มีปัญหาไทยเวียดนามลาวกัมพูชาก็มีปัญหาหมดนะครับ ก็อย่าลืมว่าเป็นแม่น้ำ ระหว่างประเทศแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำของใครนะเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการน้ำให้ให้ยั่งยืนให้ได้ ก็จะไปประชุมเรื่องแผนบริการห้าปีนะครับซึ่งจีนเองก็ได้มีการบริจาคกองทุนสามร้อยล้านดอลลาร์มาเพื่อให้ ทุกประเทศที่เป็นสมาชิกได้ได้ได้กู้เอาไปใช้ในเรื่องของการพัฒนา นะให้กับประชาชนตลอดแนวลำน้ำแม่น้ำโขงประเทศไทยก็รู้สึกจะได้มาห้าโครงการมั้งนะ ห้าโครงการการลงทุนต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับผู้บริโภค เรื่องต่อไปการหารือกับ สมเด็จฮุนเซน ก็คงต้องมีนะทั้งจีนทั้ง ทั้งกัมพูชาเพราะในฐานะท่านเป็นประธานใช่ไหมก็ให้เกียรติถึงกันและกันก็มีการพบปะพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ ในช่วงมีการประชุมหรือก่อนการประชุมนะครับก็คงเป็นเรื่องของการติดตามความคืบหน้าในการประชุม เจ ซี ที่ผ่านมาคณะอะไรอะไรคณะครม.อย่างไม่เป็นทางการว่ามีเรื่องอะไรบ้างเรื่องการธุรกิจการค้าการลงทุนนะพืชผลทางการเกษตรอะไรเหล่านี้นะครับก็คงหารือกันนะครับว่าติดตาม ความก้าวหน้ากันทั้งสองฝ่ายนะครับเส้นทางรถไฟเชื่อมกันของอารันปอยเปตพนมเปญ วันนี้ก็ ของเราที่ไปเชื่อมกับที่ที่ปอยเปตก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะแต่ในส่วนของปอยเปตไปพนมเปญก็ยังยังยังดำเนินการอยู่นะก็คงใช้เวลาพอสมควรซึ่งในไทยก็ให้การช่วยเหลือเรื่องขบวนรถเรื่องการฝึกพลขับต่างๆไปแล้วนะครับก็คงคงต้องเร่งดำเนินการนะครับ <coughs> เรื่องด่านพรมแดนอีกนะครับที่ด่านสตึงบทนะครับอีกอันหนึ่งก็ ที่ต้องดูเรื่องพิธีการศุลกากรต่างๆเรื่องของการ ข้ามแดนการขนส่งสินค้าก็คงต้องคุยกับท่านฮุนเซนตรงนี้นะครับการสินค้าซื้อสินค้าการเกษตร อย่างที่เช่นหลายๆอย่างเนี่ยกติกาบอกแล้วไงว่าภาษีมันมันในในเรื่องของ ภาษีในเรื่องเหล่านี้มันศูนย์เปอร์เซ็นต์ในบรรดาสมาชิกอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะ เพราะเราเป็นกติกานะเพราะฉะนั้นศูนย์เปอร์เซ็นต์คราวนี้ถ้าเรากีดกันมันก็ไม่ได้เพราะกติกาว่าแต่คราวนี้มันจะซื้อได้เท่าไหร่ยังไงเราก็ต้องพูดคุยแต่ทำยังไงจะไม่มีผลกระทบกับภายในประเทศสินค้าชนิดไหนที่เราขาดแคลนเราไม่พอเพียง ยกอย่างเช่นข้าวโพดเนี่ยเราขาดจำนวนมากนะเกี่ยวกับเรื่องอาหารเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็ไปพันกับการนำข้าวสาลีเข้ามาอีกซึ่งข้าวสาลีก็ต้องนำเข้าอีกในส่วนของพันธสัญญาก็ต้องไปดูที่ว่าความสมดุลมันอยู่ตรงไหนและทำยังไงจะไม่เกิดผลกระทบกับกับภาคการเกษตรของเรานะครับเราต้องคำนึงถึงคนของเราเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นการพูดคุยต่างๆก็ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ไปเอื้อประโยชน์ให้กับใครเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ของชาติต้องมาขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ต้องเกิดนะ ในเรื่องของ <coughs> การจัดสรรภารกิจและบุคคล วันนี้ก็เป็นการหารือของคสชนะครับว่าจะเป็นการได้อย่างไรต่อไปนะครับเพื่อนำไปสู่การ ใช้กฎหมายนะมีความจำเป็นที่ต้องใช้กฎหมายพิเศษหรือไม่ก็กำลังหารือกันอยู่นะ แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าสำนักงานกรรมการบริหารจัดการน้ำมันต้องเกิดขึ้น แล้วก็พรบน้ำใหม่ก็กำลังพิจารณาอยู่ตรงโน้นมันจะต้องสอดคล้องกัน ถ้ารอทางโน้นอย่างเดียวมันจะไหวไหมทันไหม นะวันนี้เราก็ต้องเร่งแก้ปัญหาเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องการน้ำท่วมอุทกภัยนะแล้วก็ฝนแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานที่จัดตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าที่เหมือนกับเป็น <coughs> อะไรล่ะบูรณาการนะติดตามงบงานงบกระทรวงต่างๆนะรวมทั้งเอาข้อมูลในเรื่องของศูนย์ข้อมูลต่างๆนะของสสนกของ ศูนย์น้ำศูนย์อะไรต่างๆทั้งหมดนะเพื่อจะไปสู่การบริหารจัดการ มันมีหลายอย่างด้วยกันนะไม่ใช่น้ำในเขตชลประทานอย่างเดียวน้ำนอกเขตชลประทานการบริหารลุ่มน้ำทั้งหมดยี่สิบห้าลุ่มน้ำนะการบริหารโครงการขนาดใหญ่โครงการพระโครงการตามพระราชดำริอีกเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้น หน่วยงานนี้จะเป็นผู้ที่บูรณาการนะเอาจัดสรรแผนงานต่างๆแต่หน่วยงานเดิมเนี่ยยังคงมีหน้าที่ในการจัดสรรงบประมาณอยู่เหมือนเดิมมาแหละเพียงแต่ว่าจะต้องสอดคล้องกับตรงนี้เหมือนกับออดิตแหละนะ เพื่อจะอนุมัติแผนงานโครงการต่างๆนะครับจะได้ช่วยกันกลั่นกรองด้วยไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ให้เกิดผลงานไปรูปธรรมนะ วันนี้ในส่วนของบุคลากร อำนาจหน้าที่อันนี้ก็อย่างที่ว่านะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับ เรื่อง <coughs> การ ทางกระทรวงแรงงานนะครับการปรับค่าแรงขั้นต่ำก็ผมเป็นเรื่องขาลือของคณะกรรมการนะครับผมก็คงไปลงไปลงลึกตัวนั้นไม่ได้ผมผมที่เพียงแต่บอกว่าทำยังไงจะไม่สร้างผลกระทบในการประกอบการธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนาด ทั้งเล็กกลางใหญ่นะครับทั้ง เอส เอ็ม บี ทั้งสตาร์ทอัพมันต้องมีมาตรการ อะไรเพิ่มเติมให้เขาหรือไม่อันนี้กระทรวงการคลังรับไปแล้วนะถ้ามีการขึ้นขึ้นเท่าไหร่ก็อยู่ในคณะกรรมการเขาพิจารณาอยู่นะครับแล้ว สถานประกอบการขนาดเล็กจะทำยังไงกับเขา นะที่มีลูกจ้างมีอะไรไม่กี่คนนะร้านค้าอย่างที่ทุกคนก็ก็ส่งปัญหามาให้ผมนั่นแหละนะผมก็ต้องมาแก้ปัญหาให้เขาว่าจะทำยังไงเกิดความเป็นธรรมนะครับอันนี้ก็ขอให้ให้รอฟังอีกทีนะก็คงเร็วๆนี้นะก็คงจะมีมีการขออนุมัติขึ้นมานะครับก็ขอความร่วมมือกับภาคเอกชนด้วยแล้วกัน นะกรุณาทำความเข้าใจนิดนึงนะ ถ้าใครไม่เดือดร้อนรัฐบาลก็จะหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาให้นะครับโดยในเรื่องของมาตรการทางการเงินการคลังซึ่งเราเราสามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ขอทุกคนได้ร่วมมือกันนิดนึงหลายคนก็ ผมเข้าใจดีนะว่า <coughs> ภาคธุรกิจก็ต้องการผลกำไรให้มากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายต้นทุนให้มากขึ้นแต่เราต้องอย่าลืมคนจน โดยเฉพาะแรงงานเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างไรนะครับในการดูแลรัฐก็ไปดูแลในเรื่องของสวัสดิการสังคมประกันตนอะไรก็ว่าไป มันจะร่วมมือกันได้ตรงไหนล่ะถ้าทุกคนเรียกร้องกันทั้งหมดแล้วไม่ยอมกันมันก็รัฐบาลจะไปสั่งอะไรใครได้มันมีคณะกรรมการสามฝ่ายอยู่แล้วไม่ใช่หรือนะ เรื่องต่อไป <coughs> ไอ้เรื่องอะไรนายกคนนอกผมไม่ตอบดีกว่านะอืม ราบรื่นไม่ราบรื่นก็ไปรอดูวันหน้ากันแล้วกันนะมันจะเกิดอะไรขึ้นผมถึงบอกวันนี้เราต้องมองสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่วันนี้มันควรจะต้องทำต่อกันหรือไม่ขับเคลื่อนกันหรือไม่แล้วใครจะทำก็ไปว่ากันมานะ เป็นคนอื่นก็ได้นะครับ เรื่องการวัดแพ็กเกจช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยวันนี้เราต้องมองกันซึ่งมันเป็นโครงการที่สืบต่อต่อเนื่องมาจากระยะที่หนึ่ง ที่เราเคยให้เงินไปส่วนหนึ่งนะครับในการไปจัดซื้อสินค้าเรื่องการจัดซื้อสินค้าหลายคนก็บอกว่าเออให้ให้เป็นเงินไปได้ไหมผมถามว่าในข้อเท็จจริงแล้วมันจะได้ไปซื้อของเหล่านี้ไหม มาเราก็เคยเห็นอยู่แล้วเนี่ยครับเพราะทุกคนก็มีความเดือดร้อนแต่สิ่งเหล่านี้เพื่อ เพื่อบรรเทาเพื่อเยียวยาการค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซื้อข้าวสารน้ำมันพืชปลากระป๋องอะไรก็ว่าไปมันถึงต้องไปซื้อที่ร้านค้าวันหน้ามาจะไปซื้อข้างนอกได้ก็ก็ได้แต่ถ้าให้เป็นเงินไปเหรอมันก็มีปัญหาหมดนั่นแหละนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน วันหน้าเนี่ยเรากำลังจะไปสู่สังคมการไร้เงินสด นะการใช้การ์ดการใช้บัตร เครดิตเดบิตอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าถ้าบรรดาร้านค้าอื่นๆนะไม่ไม่พัฒนาตัวเองตรงนี้ไม่สู่เข้าสู่ระบบการจัดจดทะเบียนนะทุกคนกลัวภาษีไงนะแม้กระทั่งร้านค้าอาหารร้านอาหารร้านอาหารริมทางร้านอาหารที่ตามสั่งอะไรพวกนี้บางทีไม่ได้ขึ้นทะเบียนอ่ะ พอไม่ได้ขึ้นทะเบียนขึ้นมาก็เวลารัฐบาลมีมาตรการลงไปช่วยเหลือสนับสนุนกองทุนหรือทุนอะไรก็เข้าใช้ไม่ได้พอใช้ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้รับการดูแลก็ท่านก็ต้องขึ้นทะเบียน นะวันหน้าก็อาจจะต้อง <coughs> ถ้าสมมุติว่าอย่างนั้นมันก็ต้องมีมีการใช้จ่ายด้วยบัตรด้วยการ์ดด้วยต่างๆนะในอนาคตนะอันนี้ก็ ฝากเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ธุรกิจใครมันเสียหายหรอกเพียงแต่ว่ามันต้องพัฒนาตัวเองกันบ้างแล้วนะ อย่าให้มันมันต้องไปไล่ด้วยกฎหมายไล่จับกันไล่ปิดร้านอะไรเงี้ยผมไม่ต้องการอะไรเลยนะมันเสียหายไปทั้งหมดนะครับทุกคนต้องเคารพกฎหมาย สำหรับโครงการอันนี้เป็นโครงการ ประมาณเท่าไหร่วงเงินประมาณสักสามหมื่นกว่าล้านนะซึ่งก็มีงบประมาณอยู่แล้วละรองรับอยู่แล้วนะครับก็เป็นโครงการต่อจากบัตรสวัสดิการอันแรกเพราะฉะนั้นระยะที่สองเนี่ยที่สำคัญก็คือเน้นในเรื่องของการฝึกอบรมในการสร้างในการเข้าถึงกองทุนนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น แล้วก็แสนบาทนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการระยะที่สองอันนี้มันจะสอดคล้องกับมาตรการลดความยากจนของประเทศไทย ในทุกจังหวัดนะครับซึ่งก็มีคณะกรรมการอีกคณะซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอยู่แล้วก็จะเอาทั้งเศรษฐกิจ นะเอาทั้งเกษตรเอาทั้ง ความมั่นคงลงไปช่วยกันดูตรงนี้เหมือนกับที่ประเทศจีนเขาทำไงเอาคนลงไปไปพบปะครอบครัวทุกครอบครัวข้างล่าง นะว่าเขาต้องการอะไรจะทำยังไงจะรวมกลุ่มกันได้อย่างไรอะไรที่รัฐบาลจะสนับสนุนอะไรที่เขาต้องช่วยเหลือตัวเองอะไรที่ภาคเอกชนจะมาเสริม นั่นแหละครับก็เรียกว่าโครงการประชารัฐถ้าเราไม่คิดแบบนี้มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนเดิม นะหลายคนก็ต้องการเงินเงินลงไปเงินลงไปแล้วมันจะถมกันเต็มเมื่อไหร่ มันต้องคิดตรงนี้นะครับภาระผูกพันงบประมาณมันสูง นะรัฐบาลนี้ก็ระมัดระวังอย่างเต็มที่ในเรื่องเหล่านี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันที่ทางสำนักบริหารจัดการน้ำเขาก็เตือนมาว่าวันนี้ปรากฏการณ์ที่วิเคราะห์จาก จากโลกนะครับจากโลกจากอุตุนิยมวิทยาปรากฏการณ์ลานีญาจะเกิดขึ้นในเอเชียในประเทศไทย คือคือการที่มีฝนตกนอกฤดูกาลฝนตกมากกว่าปกติทำนองซึ่งจะทำให้ อาจจะมีน้ำมาลงมามากขึ้นนะในบางช่วงถ้ามันไม่เกิดก็ก็ก็แล้วไปผมได้สั่งมาตรการให้เตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้ด้วยว่าเราจะพร่องน้ำได้อย่างไรวันนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนรวมแล้วทั้งหมดประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อน นะนี้ถ้าเราไม่บริหารจัดการน้ำตั้งแต่ตอนโน้นเราก็จะมีน้ำเหลือเท่าวันนี้แต่นี้ถ้าน้ำมันลงมาเติมนอกฤดูฝนมาอีกนี่จะทำยังไงมันต้องเตรียมมาตรการรองรับไว้นะครับแก้มลิงการพร่องน้ำแต่ไม่ใช่พร่องออกทะเลหมด วันหน้าพอมาแล้งมันก็ไม่มีน้ำใช้อีกเพราะฉะนั้นมันต้องบริหารทั้งระบบนะ ทุกลุ่มน้ำยี่สิบห้าลุ่มน้ำในประเทศไทยนะครับการบริหาร การบริหารเรื่องน้ำต้องบริหารทั้งประเทศการปล่อยน้ำการระบายน้ำต่างๆมันต้องหารือกันเพราะฉะนั้นสำนักงานนี้จะเป็นคนมาทำไม่งั้นเดิมมันก็จะกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งทำนะมันก็คือปัญหาในภาพรวมในการบริการนะครับ นะคงมีเท่านี้นะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวไปถามที่โน่นแล้วกันผมเสียอยู่อย่างผมตอบสั้นๆไม่เป็นนะ นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปสรุปให้เข้าใจนะนะ คือถ้าเราเข้าใจผมก็คิดว่าประชาชนเข้าใจแน่นอน เพราะว่าเป็นการคิดโดยพวกเราออกมาว่าไอ้ผมพูดอะไรไปประเด็นอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็ไม่อยากให้มามาจับตรงนั้นมันผิดตรงนี้มันถูกต่างๆเพราะการทำงานของรัฐบาลมันกลั่นกรองมันไม่ใช่ไม่ใช่มาจากผมคนเดียวนะมาจากคอรอมอมาจากผู้รับผิดชอบโดยตรงทั้งหมดนะครับอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีเมื่อเช้าก็มีเด็กมีครูมาใช่ไหมวันนี้วันครู ที่จะมาถึงในวันหน้าเนี่ยนะ ซึ่งคำขวัญวันครูผมก็มีแล้วเอ่ออะไร ศิษย์ดีก็ด้วยครูใช่ไหม แล้วก็จะต้องด้วยศรัทธาไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นด้วยแรงศรัทธาเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้วันนี้เราสร้างแรงศรัทธาคนไทยทั้งประเทศ ว่าจะนำประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรไปสู่การปฏิรูปประเทศได้อย่างไร การเดินหน้ายุทธศาสตร์ได้อย่างไรถ้ายังคงขัดแย้งกันเรื่องเดิมๆเรื่องไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันมันก็คือปัญหานั่นแหละมันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันก็ต้องมีคนดีหรือคนเก่งมากกว่าผมหรือเปล่าในการที่จะมาทำตรงนี้ เราก็ต้องคาดหวังในวันข้างหน้านะ มันอยู่ด้วยกลไกหลายกลไกนะครับด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญผมอยากจะเรียนว่ารัฐธรรมนูญคือกรอบใหญ่ผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะ แล้วก็ผมก็ให้เมื่อวานก็สำเนาเรื่องกฎหมายไปแล้ว ให้กระทรวงศึกษาไปไปสร้างความรู้ในโรงเรียนนะครับ ว่ามันมีกฎหมายประเภทใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับประชาชนประชาชนต้องเรียนรู้เพราะนั้นไปบอกพ่อแม่ ผู้ปกครองให้ทราบนะหลายกฎหมายเนี่ยบางคนไม่ทราบเลยบางคนทราบแต่เพียงรัฐธรรมนูญ เพราะนั้นมันก็เลยทะเลาะกันเรื่องรัฐธรรมนูญนั่นแหละกฎหมายลูกเยอะแยะหมดผมให้สรุปมาหมดแล้วล่ะ นะแล้วก็มีคู่มือกฎหมายอีกเล่มหนึ่งใช่ไหมที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ในนั้นว่าตัวเองจะจะทำประโยชน์อะไรยังไงมันอยู่ในกฎหมายเราอะไรบ้าง หน่วยงานไหนรับผิดชอบจะได้ เราพัฒนาไปทันทีนะสร้างการรับรู้เรื่องกฎหมายนะครับ โอเคนะ สวัสดีจ้ะ ใครยืนยันล่ะเขาเห็นกันไง ก็เห็น ยืนยันหรือยังอ่ะก็เดี๋ยวตำรวจเขาทำตามขั้นตอนเขาน่ะ ถ้าเขายืนยันมามันก็ต้องทำหลักฐานออกไปแจ้งว่ามีความผิดอะไรยังไงก็แล้วก็แล้วแต่เขาจะพิจารณานะ เราคงก็ที่ผ่านมาคนที่ก่อนยังกลับมายังอ่ะเขาส่งมาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้อันนี้เป็นประเด็นในประเทศเลยนะผมได้กลับมาก็ดี นะทุกคนก็ต้องคาดหวังอย่างนั้นแหละนะอันนี้เป็นเรื่องของต่างประเทศเขาจะไป control อะไรเขาได้ล่ะหลายเรื่องนะผู้หลบหนีคดีต่างๆก็เยอะแยะก็สุดแล้วแต่เขาจะพิจารณาเขามีหลักการคิดแบบเดียวกับเราหรือต่างกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ของเราก็มีเหมือนกันนะเขาขอมาก็ไม่ใช่เราให้นะเออมันต้องดูหลายๆมิตินะ ไม่ใช่ว่าเออเขาเราไปยอมเขาไม่ใช่เวลาใครขอมาเนี่ยก็มีหลายคนที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบกลับไปในขณะที่การส่งผู้ร้ายข้ามแดนเพราะว่าบางอย่างมันเป็นกฎหมายไทยอยู่ เราต้องเอากฎหมายไทยเป็นหลักสิจ๊ะนะ โอเคนะจ๊ะ อะไรนะ ไม่ต้องสั่งก็สั่งบอกว่าให้ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายก็จบแล้ว ก็เขาทำไปที่หลายอย่างก็เข้ากระบวนการยุติธรรมหลายอย่างก็อยู่ในขั้นตอนการฟ้องหลายอย่างการเข้าตอนขั้นตอนการ เอ่อเอ่อตำรวจสากลอะไรก็ไปมีขั้นตอนของมันอยู่แล้วนี่เดี๋ยวเขาก็ทำเองแหละ นะจ๊ะอืมอย่าไปสร้างปัญหาเยอะเลยผมตอบอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะมันมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมดนะจ๊ะนะเราทำอะไรตามความชอบใจไม่ได้หรอกอะไรก็ให้ผมบังคับใช้กฎหมายของผมไปเอาตัวกลับมาผมไม่ใช้กับประเทศอื่นก็ได้ไหมล่ะ ใช่ไหมเออนะอืม